ตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนของชาวไต้หวันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทุกคนมาดูกันเลย วันนี้นะคะเรามีนัดตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนค่ะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยให้นักเรียนต่างชาติเนี่ยค่ะมาก่อน 8 โมงค่ะ เราก็มาประมาณ 8 โมงเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าก็มีนักเรียนนะคะ ชาวไต้หวันปี 1 มาตรวจสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะทำให้แถวเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ
มาตามจุดที่ 2 อันนี้ก็คือจะเป็นจ่ายตังค์นะทุกคน แล้วก็จุดที่ 3 ก็จะเป็นวัดน้ำหนักส่วนสูง จุดที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของตรวจตา เธอแล้วฉันน่ะตรวจตาไม่ได้ ฉันมองไม่เห็นขนาดใส่แว่น แล้วก็อันนี้ก็คือวัดความดันนะ จุดที่ 5 จุดที่ 6 ก็จะเป็นวัดรอบเอว เขาวัดให้ฉันได้ 23 ค่ะ ฉันงงมาก เอวฉันเล็กเบอร์นึงเลย <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการวัดการได้ยิน อันนี้ฉันไม่ได้ยินจริงๆว่ะ ฉันหูไม่ค่อยดีหรือว่าฉันไม่ค่อยมีสมาธิก็ไม่แน่ใจ ส่วนนี้culture shock ที่สุด ก็คือ
อันนี้นะคะจะเป็นจุดที่culture shock ที่สุดค่ะ จุดที่ 8 นะคะ จุดตรวจฉี่นะคะ ซึ่งเราได้กระดาษแผ่นเดียวแล้วมาต้องมาตรวจฉี่เราก็เลยงงงว่า เอ๊ะ มันจะต้องทำยังไงนะทุกคน
อันนี้ตรวจฟันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็พบคุณหมอนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็น test ในส่วนของเลือดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเขาฉีดเจ็บมากเลยอะอย่างคือปกติบ้านเราใช่ไหม เขาจะ test ก่อน เพราะว่าเราจะต้องไปกินข้าวก็จะให้เรามีการมาพักด้วยนะ เจาะเลือดเสร็จ เจาะเลือดทีหลังจ้ะ
งงสุดคือฉี่
<laughs>
มาทุกคนฉันจะเล่าเรื่องculture shock ให้ฟังนะเกี่ยวกับตรวจฉี่
ฉันต้องฉี่ใส่ในนี้นะคะ ต้องฉี่ไหลผ่านทุกสี
ต้องให้โดนทุกสีนะครับ
ทุกสีไม่ถูกไม่งั้นจะไม่ผ่านนะเธอต้องกลับมาฉี่ใหม่นะคะ
ที่เราฉี่เวอร์ชันไต้หวัน